สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ปลายปี 2021 แล้ว ยังมีเพื่อนๆคนไหนสนใจเจ้า DJI Osmo Action ตัวนี้อยู่บ้างครับ มันยังน่าใช้อยู่ไหม ติดตามพร้อมกันเลยครับ เนื่องจากตัวผมเองนั้นยังไม่เคยมี Action Cam ใช้สักตัวเลยนะครับ ก็เลยได้มองหาดูนะในตลาดมือสองนะครับเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ผมก็มาเจอเจ้า Osmo Action ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมไปดูเทียบกับพวก GoPro 7 GoPro 7 นี่ก็ยัง 6-7 พันนะครับ ไปจนถึง 8,000 นะครับ แล้วแต่คนขายนะ แล้วแต่ว่าก็จะแถมอะไรให้เรามากน้อยแค่ไหนนะครับ เมื่อคิดดูแล้วนะครับ ผมก็เลยลองดู คลิปใน YouTube นะครับ ของช่องใหญ่ๆ ทั้งหลายนะครับ ที่เขารีวิวกัน โอ้มันก็มีข้อจำกัดพอสมควรนะ ถ้าเทียบกับ GoPro นะครับ บางอย่างก็ด้อยกว่า แต่บางอย่างมันก็ดีกว่า สุดท้ายแล้วผมก็เลือก เจ้าเนี่ยแหละ Osmo Action นะครับ ซื้อเพราะ มันลดราคานะครับ จากตอนเปิดตัว 12,000 บาท ผมซื้อมาเมื่อประมาณ มกราหรือกุมภานะครับ 64 ในราคา 7,500 บาทนะ ผ่อน 0% ได้ 6 เดือนต่างหาก หลังจากใช้มาสักระยะแล้วนะครับ ก็มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆมากมาย ผมคิดว่ามันทำให้กล้องตัวนี้น่าใช้ขึ้นมาเยอะเลยครับ เหตุผลที่ผมเลือกเจ้า Osmo Action เนี่ยก็คือ 1 มันมี 2 หน้าจอนะครับ เนี่ยหน้าจอเซลฟี่นะครับ แล้วก็หน้าจอหลักที่เป็นทัชสกรีนนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับตัวที่ราคาใกล้ๆกันนะครับ ก็คือ GoPro 7 มือ 2 นะครับ มีจอหน้าก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะ โชว์วิดีโอของเราขึ้นมาได้นะครับ เขาจะโชว์แต่ข้อมูลในการ ตั้งค่าต่างๆ แต่ตัวนี้มันจะโชว์หน้าจอระหว่างบันทึกได้นะครับ ผมลองเปิดเครื่องดู แล้วก็ลองสลับนะครับ นี่มาแล้ว สลับไปอีกจอหนึ่ง นะครับ ผมว่ามันสะดวกดีนะครับ ที่มันมี2หน้าจอแบบนี้ เหตุผลที่2นะครับ ก็คือ ราคานั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ มันลดลงเหลือ 7,500 บาทนะครับ ตอนที่ผมซื้อ จากราคาเปิดตัวก็ 12,000 นะครับ ลดลงมาเยอะเลย แล้วก็ส่วนที่ผมชอบอีกส่วนหนึ่งก็คือ มันมี D-Cinelike นะครับ ก็คือมันเป็นการถ่ายวิดีโอนะครับ แบบสีจืดๆนะ และให้เราไปเกรดสีนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอก แต่ว่า ผมชอบเอามาเกรดสีกับ แอปตัวนี้นี่เอง นี่ VSCO นะครับ เพราะว่าสมัครเป็นแบบ VSCO X นะครับ ก็คือเสียเป็นรายปีนะครับ เราสามารถเอาวิดีโอมาย้อมสีได้นะครับทำคลิปสนุกๆนะครับ ก็สะดวกดี อันที่ 4 นะครับ ที่ผมชอบก็คือ มันมีโหมดที่เรียกว่า Dewarp นะครับ Dewarp เนี่ยมันจะทำให้ภาพที่มันโค้งนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของพวกเลนส์ Action Cam อยู่แล้วใช่ไหมครับ มันก็จะช่วยดัดภาพมาให้ตรงนะ ไม่บิดเบี้ยวนะครับ ก็ดูได้เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ส่วนที่ 5 นะครับที่ชอบก็คือ สามารถถ่ายวิดีโอ HDR ได้นะครับ ไปข้อที่ 6 นะครับ นี่เลยแอปพลิเคชัน DJI Mimo นี่นะครับ ใช้งานง่ายดีนะครับ เชื่อมต่อสะดวกมาก เดี๋ยวผมลองเปิดกล้องแป๊บหนึ่งเปิดกล้องแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวเอง ฟ้องแล้วว่ามีกล้องนะครับ ก็ลอง Connect ดู ผมจะ Connect ไหมนะครับ Join ถ้าเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ จอโทรศัพท์เราก็จะโชว์ภาพตามที่กล้องเขาจับได้นะครับ เมนูต่างๆข้างล่างก็มีนะครับ มี live stream ด้วยนะครับนี่สะดวกเลยนะครับทำ live stream ผ่านตัวกล้องได้ด้วย ส่วนที่ 7 นะครับ อุปกรณ์เสริมก็หาไม่ยากแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ร้านช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ สีส้มสีม่วงอะไรเขาก็มีให้เลือกซื้อหมดเลยนะครับ ทั้งของแท้ของเทียบเท่าของมือสองนะครับ ส่วนที่ 8 นะครับ ส่วนที่ชอบมากๆเลยก็คือ ถ่ายไปชาร์จไปนะครับ พอดีผมเองยังไม่ได้ซื้อด้ามจับนะฮะเขาเรียก power hand grip นะครับ จะเป็นด้ามจับแทนที่เราจะเป็นขาตั้งแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นด้ามจับแล้วก็เป็น power bank ในตัวนะครับ ส่วนข้อจำกัดเดิมๆนะครับ ที่มันเคยทำไม่ได้นะครับ เมื่อตอนเปิดตัวตอนนี้ก็ทำมาได้แล้วนะครับ อย่างที่โชว์ไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราสามารถ live ผ่านตัวกล้องได้แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถสลับหน้าจอระหว่างถ่ายวิดีโอได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือเราอยากจะสลับมาใช้กล้องหน้า เราต้องหยุดบันทึกก่อนนะครับ เราก็กด Quick Switch เพื่อสลับหน้าจอ แล้วบันทึกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ สะดวกขึ้นมากเลย อุปกรณ์เสริมที่ใช้นะครับ นี่ตัวนี้เคสนะครับ เป็นเคสของ PGY Tech นะครับ ลอง search หาตามร้านออนไลน์ดูนะครับ ข้อดีของเขาคือ เมื่อเราถอดฝาแบตเตอรี่ออกนะครับ เราสามารถเสียบเจ้าอะแดปเตอร์ไมโครโฟนตัวนี้ได้อย่างพอดีเลยนะครับ นอกจากนั้นเขายังมี cold shoe มาให้เรา 2 จุดนะครับ แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้มาให้ด้วยอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเคสเดิมนะครับ ที่มากับตัวกล้องนะครับ สังเกตว่าไม่มีอะไรให้เราเสียบเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ ถ้าเราจะถอดฝาก็ต้องถอดก่อนเลยนะครับ เราก็ใส่เคสเข้าไป ถ้าอยากจะปิด ก็ต้องถอดเคสออกมาแล้วก็ปิดนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ของ PGY Tech เขาทำช่องมาค่อนข้างใหญ่นะครับ เราสามารถดึงฝาปิดช่องแบตเตอรี่ออกได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องถอดเคส สะดวกดีครับ ตัวที่2นะครับก็คือ ไมค์อะแดปเตอร์ นี่ถอดเลยนะครับ ตัวแค่นี้เอง Sinova Osmo Action Dual 3.5 มม. ครับ เมื่อตอนเปิดตัวใหม่ๆ ตัวนี้ 1,290 เลยนะ แต่ผมไปซื้อเมื่อตอนที่ผมซื้อพร้อมๆกับเครื่องเนี่ย ผมได้มาแค่ 290 เองนะครับ จากร้านชื่อดังเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ของน่าจะหายากขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาก็ยังอยู่ในช่วงที่รับได้นะครับ 300-500 นะฮะ เพื่อนๆลองค้นหาดูนะครับ ตามร้านออนไลน์ ต่อไปก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดแบบเดิน vlog นะครับ พูดคนเดียวนะครับ ก็อาจจะใช้ shotgun อย่างเงี้ยนะครับ นี่ผมใช้ Boya BY-MM1 นะครับ ก็ซื้อมานานแล้วครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ไม่เกิน 1,000 บาท ข้อดีของมันก็คือ เนี่ย มันถอดสายออกได้นะครับ อันนี้เป็น TRS นะครับ 2 ด้านนะครับ จะเป็น 2 ขีดนะครับ ด้านนี้ก็เป็น 2 ขีดเหมือนกันนะครับ ต้องใช้แบบนี้นะครับ ข้อดีของการถอดได้ก็คือ ถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้กับโทรศัพท์มือถือ เพื่อนๆก็ไปหาที่ด้านหนึ่งเป็น2ขีดแบบนี้ อีกด้านหนึ่งแทนที่จะเป็น2ขีดนะครับ ก็ให้มันเป็น3ขีดนะ ก็หาซื้อได้นะครับ สายอะแดปเตอร์พวกนี้มีขายทั่วไปนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ความคล่องตัวนะครับ ก็อาจจะใช้ไมโครโฟน wireless ก็ได้นะครับ อย่างเช่น Rode Wireless Go นะครับ Saramonic Blink 500 อะไรพวกนั้นนะครับ หรือว่าอย่างของ Boya เองเขาก็มีไมค์ wireless เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหัวต่อต่างๆนะครับ อย่างนี้เป็นตัวน็อตตัวนี้ก็จะมากับเครื่องอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นขาตัว J นะครับ เพื่อเพิ่มรู 1/4 นิ้วนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นหัวบอล ทำไมถึงใช้หัวบอลนะครับ เพราะว่า ถ้าเราอยากทำคอนเทนต์แนวตั้งนะครับ เราก็ สับ แกนตรงนี้ลงมาที่ร่องนี้ได้เลยนะครับ กล้องก็จะตั้งเป็นแนวตั้งนะครับ เวลาเกิดสมมติอยากทำลง TikTok อะไรอย่างเงี้ย สะดวกดีนะครับ หรือถ้าใครไม่ใช้อยู่แล้วนะ สมมติถ่ายแต่แนวนอนอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ เจ้าหัวบอลตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ขาตั้งนะครับ นี่พอดีผมใช้ขาตั้งถูกๆนะครับ เพราะว่า ตัวมันก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าอยากจะยืดได้ก็อาจจะเป็นพวกไม้ที่มันเซลฟี่นะครับ หรือว่าที่มัน สามารถยืดได้เป็นหลายๆขั้นเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับ ไปก็จะเป็น micro SD card นะครับนี่ช่องเสียบไปตรงนี้นะครับ ของผมเลือกใช้นะครับ ก็จะมี 2 อย่าง นะฮะ ตัวแรก ก็จะเป็นตัวที่บันทึก 4K ได้นะครับ ของยี่ห้อที่ขึ้นต้นด้วยตัว S นะครับ ที่ผมใช้ รุ่นสีแดงทองนะครับ ไม่ได้ใช้แดงดำนะครับ มันแพงเกินไป แดงทองเนี่ยหน้ากล่องเขาก็เขียนแล้วนะครับ ว่าเป็น 4K นะครับ แล้วก็มีรูปโดรนรูป Action Cam อะไรเงี้ย ก็คือรองรับแล้วนะครับ U3 A2 B30 นี่นะฮะ Write 160 Read 90 นะ ราคาก็ 128 กิกก็ไม่เกิน 600 บาทนะครับ ในวันที่ผม search ข้อมูลวันนี้นะครับ แล้วก็ 256 กิกก็ประมาณ 1,200 ถึง 1,300 นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแดงเทานะ ก็จะเป็นตัวสำหรับ Full HD นะครับ ตัวนี้ก็ราคาถูกลงมาอีกนะ 128 กิกก็ 400 กว่าบาทนะ ตัวนี้ read 120 นะครับ แต่ write ไม่ระบุ ก็ไม่เหมาะสำหรับเอาไปอัด 4K นะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆนะครับ ว่า ใช้บันทึกวิดีโอความละเอียดขนาดไหนนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมีการ์ดตัวเก่านะครับ พวก 64 กิก 128 กิกที่เป็น Full HD เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็ ปรับวิดีโอเป็น Full HD นะครับ นอกจากจะไม่ต้องซื้อการ์ดใหม่แล้วนะครับ เวลาตัดต่อมันก็เร็วกว่านะครับ การตัดต่อ 4K แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ผมยังไม่ได้ซื้อมาใช้นะครับเนี่ยตัวนี้แทนที่เราจะเป็นไม้ขาตั้งธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็อาจจะเป็น power hand grip นะครับ ก็จะเป็นด้ามเป็นแท่งเงี้ย แล้วก็เป็น power bank ในตัวนะครับ เราก็เสียบเข้ามาเลย เสียบจากอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับ เขาจะมีช่อง USB-C ตรงนี้นะครับ แล้วก็สาย USB-C นะเสียบ ผ่านเข้ามาชาร์จ ถ้าตัวนี้เป็น power hand grip นะครับ ก็ชาร์จไปใช้ไปนะครับ แล้วก็พวก แบตเสริมแท่นชาร์จนะครับ ก็ถ้าเกิดใครใช้เยอะนะครับ มีไว้ก็ดีนะครับผม แต่ผมยังไม่ได้ซื้อมาใช้นะครับ เดี๋ยวไปลองดูคลิปนะครับ ตัวอย่างการใช้งานของเจ้า DJI Osmo Action ตัวนี้กันนะครับ มืด สว่าง ปรับแสงได้รวดเร็วเหมือนกันนะ ไม่นะมืด สว่าง มืด สว่าง อันนี้จะทดลอง 1080p/30 เป็น D-Cinelike มืด สว่าง มืด สว่าง ก็ยังปรับแสงได้ดีเหมือนกัน ตอนนี้ผมจะบันทึกนะครับ ตอนนี้ใช้จอทัชสกรีนในการมองภาพอยู่นะครับ นี่กำลังบันทึกวิดีโอนะครับ อยากจะสลับหน้าจอนะครับ กดปุ่ม ตัวนี้ไว้นะครับ Quick Switch ผมจะกดค้างนะครับ หน้าจอตัวนี้ดับไปแล้วนะครับ คลิกมาดู วิดีโอยังบันทึกอยู่นะครับ ตัวเลขก็เดินต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปผมจะกดอีกครั้งนะครับ จอดับไปแล้วนะครับ วิดีโอก็ยังถ่ายอยู่นะครับ พอจะเห็นไหมครับ กระพริบกระพริบ ตอนนี้ผมถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวจะลองกดปุ่ม Quick Switch ค้างไว้ เพื่อให้สลับจากจอทัชสกรีนไปเป็นจอหน้า แล้วดูว่าวิดีโอมันจะยังอัดต่อเนื่องอยู่หรือเปล่า กดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมองไม่เห็นจอหลังแล้วนะครับ หันมานี่ก็เห็นหน้าตัวเองเลยนะครับ ตอนนี้วิดีโอก็ยังเดินอยู่นะครับ ไฟสีแดงก็กระพริบอยู่ ก็แสดงว่า ระหว่างที่เราบันทึกเนี่ย สามารถสลับหน้าจอไปมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องหยุดเป็นครั้งๆ เหมือนเฟิร์มแวร์รุ่นเก่าแล้ว ตอนนี้ทำงานต่อเนื่องได้เลย สมมุติผมกำลังเดินพูดคนเดียวอยู่ มีฉากข้างหน้าน่าสนใจอะไรเนี่ย ลองไปดูซิ ก็หมุน กดปุ่ม Quick Switch ค้างไว้ หน้าจอมันก็สลับไปแล้วนะครับ แล้วก็ ก็พลิกกล้องกลับไปดูได้เลยอ๋อหมวกกันน็อกใครก็ไม่รู้นะครับ3ใบ อย่างนี้ก็สะดวกดีนะครับ ลบข้อจำกัดของเฟิร์มแวร์ตัวเก่าไปได้เยอะเลย อันนี้เป็น 1080p/30 สี normal อันนี้เป็น 1080p/30 สี D-Cinelike เดี๋ยวคลิปนี้จะทดสอบทั้ง2อย่างพร้อมกันเลยนะ อันนี้ถ่ายวิดีโอแบบธรรมดา 1080p/30 เสียงยังไม่ได้ต่อนะครับ เดี๋ยวจะลองถ่าย HDR ดูด้วย โอเคนะ 1080p/30 ปกติยังไม่ต่อไมค์ เอาละครับ ตอนนี้ถ่ายวิดีโอแบบ HDR นะ 1080p/30 เท่ากัน เราก็ต่อไมค์ด้วย โดยหันไมค์มาทางหน้าผมนะครับ ไมค์หันอยู่ข้างหลังนู้นนะครับ เป็นยังไงบ้าง สีแล้วก็เสียงเทียบกันเลยนะ สองอย่างพร้อมกันเลย HDR กับไมค์แยกนะครับ เวลาที่เราต่อไมค์ใช้นะครับ นี่ไมค์อยู่ข้างบนนะครับ ต่อผ่านอะแดปเตอร์ หน้าจอจะมีรูปไมค์เล็กๆเนี่ย ถ้าสัญญาณเข้านะครับเนี่ยมันก็จะกระพริบกระพริบอย่างเงี้ยนะครับ ว่ามีสัญญาณเข้า นะเดี๋ยวผมจะลองบันทึกนะครับ ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบเห็นไหมครับถ้าเราพูดแล้ว เสียงเข้าไมค์นะมันก็จะกระเพื่อมเงี้ยพึบพับพึบพับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เจ้า DJI Osmo Action ตัวนี้ในปี 2021 มันยังน่าใช้สำหรับเพื่อนๆอยู่ไหมครับ คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ แล้วยังไงฝากกดติดตามกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ